สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Happy Very Nuch หลังจากที่นุชให้ดูดอกไม้สวยๆ ช่วงฤดูซัมเมอร์ ผ่านไปกันเยอะแล้วนะคะ วันนี้นุชก็จะพามาดู ใบไม้ต้นไม้ที่เปลี่ยนเป็นสีเหลือง และก็สีแดง ของช่วงฤดูใบไม้ร่วงที่ประเทศสวีเดนกันบ้าง เดี๋ยวเราค่อยๆ เดินดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะณ ขณะที่นุชถ่ายคลิปอยู่นี่ก็เป็นเวลาประมาณ 4 โมงเย็นค่ะ อุณหภูมิของสวีเดนวันนี้อยู่ที่ 6 องศานะคะ อากาศค่อนข้างเย็นมากๆเลย ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ ต้นเมเปิลนะคะเพื่อนๆ จากเดิมที่ เป็นสีเขียว ตอนนี้ก็ เปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วเช่นเดียวกัน บาง ใบก็ ร่วงลงมาข้างล่างแล้วนะคะ ต้นไม้อื่นๆก็เช่นเดียวกันนะคะ เปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้ว แต่ว่าที่ นุชตั้งใจจะพามาดูนี้ ดูฝั่งขวามือบ้างนะคะ บรรยากาศก็จะคล้ายๆกันนี่ ที่นุชตั้งใจจะพา เพื่อนๆมาดูก็คือ มีอยู่ ต้นหนึ่งนะคะ อยู่ไม่ไกลจากบ้านนุช ที่เห็น ข้างหน้านู้นนะคะ เดี๋ยวนุชขอเดินข้ามถนนก่อน คือถามว่านุชจะพามาดูอะไร อยากจะบอกว่า ต้นไม้ต้นนี้นะคะ ทุกปีเลยค่ะ เขาจะเปลี่ยนเป็นสีเรียกว่า แดงส้ม จะเรียกว่าอย่างไรดี เรียกว่าส้มแปรดเลย ก็น่าจะได้นะคะ แต่ว่า ระหว่างเนี้ยเขายังเป็น สีแบบนี้อยู่ เนื่องจากว่า เขายังไม่ เปลี่ยนเป็น สีแดงส้มแบบเต็มที่นะคะ แต่ว่านุชอยากจะพาเพื่อนๆมาดูไว้ก่อน แล้วพอถึงตอนที่เขาเปลี่ยนเป็นสีสวยๆแล้ว นุชจะพามาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่านุชก็จะเอามาไว้ในคลิปเดียวกันนี่แหละค่ะ เข้าไปดูใกล้ๆกันหน่อยไหม คือเรียกว่าเป็นการมาดักถ่ายคลิปไว้ก่อน โอ๊ย <laughs> มองแต่ข้างบนนะคะ ไม่ได้มองข้างล่าง เดินชนต้นไม้ซะงั้น นี่นะคะ ตอนนี้เขาก็จะเป็นแบบว่าปนๆกันอยู่ เขียวๆแดงๆ ถ้าพอเปลี่ยนเป็นสีส้มเต็มที่แล้วเนี่ยจะสวยมากๆเลยค่ะค่ะหลังจากผ่านมา2อาทิตย์แล้วนะคะ นุชก็กลับมาที่ต้นไม้ต้นเดิมอีกครั้งหนึ่ง เพื่อนๆจะเห็นนะคะว่าตอนนี้ใบไม้ได้เปลี่ยนเป็นสีแดงทั้งต้นแล้ว เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูใกล้ๆกันนิดนึงนะคะก็เป็นอันว่าต้นไม้ต้นนี้ของเราเสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คงจะจบคลิปนี้ได้แล้ว แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปนุชจะมีภาพสวยๆให้ดูด้วยนะคะ เอาไว้มีอะไรน่าสนใจ นุชจะพามาดูอีก เจอกับนุชคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เฮโด